สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องที่เป็นเรือธงของแบรนด์ Suzuki ครับ ตัวนี้เลยครับ ดี เอฟ สามร้อยยี่สิบห้า เอ ครับ ครับ เครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นสุดยอดนวัตกรรมของเครื่องยนต์เรือ outboard ครับ ที่มีความสมดุลของความแรง แต่อยู่ในพื้นฐานของความประหยัดน้ำมันครับ เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของเครื่องตัวนี้กันนะครับ ครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆของเครื่อง ดี เอฟ สามร้อยยี่สิบห้า เอ ครับเจ้าเครื่อง ดี เอฟ สามร้อยยี่สิบห้า เอ ตัวนี้จะให้แรงม้าที่ สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ขุมกำลังที่ได้มาจากเครื่อง สี่ จังหวะ หก สูบ วี หก ยี่สิบสี่ วาล์วครับ น้ำหนักของเครื่องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ กิโลกรัมครับ ครับ เรามาดูจุดเด่นของเครื่อง ดี เอฟ สามร้อยยี่สิบห้า เอ กันครับ เริ่มจาก Duo Lever ครับ ตัวนี้จะเหมือน บานเกล็ดครับ เป็นส่วนที่คอยกรองน้ำหรือละอองน้ำจากอากาศครับ ก่อนที่อากาศจะเข้าไปในเครื่องครับครับ จุดเด่นของเจ้าเครื่อง ดี เอฟ สามร้อยยี่สิบห้า เอ ตัวนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งของในเครื่องเลยนะครับ จะเป็น Duo Injector ครับ คือมีสองหัวฉีดในหนึ่งกระบอกสูบครับ ประโยชน์ของมันก็เพื่อที่จะความเสถียรในการฉีดน้ำมันเข้าไปในกระบอกสูบครับ ทำให้เกิดความเสถียรในการเผาไหม้ครับ ครับผมจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ มาดูที่ใบจักรของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่ามีทั้งด้านหน้าด้านหลังรวมกันหกแฉกครับของใบจักรนะครับ ตัวนี้นะครับมีแรงม้าถึง สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้า เราสามารถขับพลังแรงม้าลงมาสู่เจ้าใบจักรคู่ตัวนี้นะครับ เพื่อมาเป็นแรงขับใต้น้ำครับ ทำให้เกิดการเสถียรในขณะใช้งานขณะเลี้ยวครับ ครับผมเครื่อง ดี เอฟ สามร้อยยี่สิบห้า เอ ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาให้ใช้น้ำมันที่มีค่าออกเทน เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปครับ มันเป็นน้ำมันที่เราใช้ในประเทศเรา ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเรานำเข้า สามร้อยยี่สิบห้า เข้ามานะครับ เพื่อที่ว่าจะมาใช้กับน้ำมันในประเทศเราได้ครับ และอีกอย่างเรามีระบบ Lean Burn ระบบ Lean Burn ของ Suzuki นี้ทำให้เครื่องตัวนี้ประหยัดเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ดี เอฟ สามร้อยยี่สิบห้า เอ นี้นะครับ สามารถใช้ได้กับเกจดิจิตอล Multi-Function Display และอีกทั้งยังใช้กับตัว control Drive by Wire ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหน้าตาของเกจดิจิตอล Multi-Function Display และรีโมท Drive by Wire มีหน้าตาเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับ ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น control Drive by Wire ที่จะมาพร้อมกับในแพ็กเกจของเครื่อง ดี เอฟ สามร้อยยี่สิบห้า ครับ จะมีลักษณะรูปลักษณ์ที่สวยงามและเรียบหรูอย่างนี้เลยครับ ครับการทำงานของเจ้าตัว control Drive by Wire ครับก็เหมือนปกติกับตัว control ธรรมดาเลยครับ ถ้าเราทำงานผลักไปข้างหน้านะครับไปที่ F มันก็จะเป็นคันเร่งครับเดินหน้าครับ ถ้าเรามาไว้ตรงกลางที่ N เป็นเกียร์ว่างครับถ้าเรามา ทางด้านหลัง ตัว R ก็จะเป็นถอยหลังครับ ไปทั้งตรงบริเวณคันโยกตรงนี้ครับ จะมีปุ่มยก trim ติดอยู่ตรงด้ามได้ด้วยครับตรงนี้จะเป็นปุ่ม up และปุ่ม down ของหางเครื่องครับ ครับในแพ็กเกจเราครับจะมีปุ่ม Tow Mode ติดตั้งมาด้วยครับเจ้า Tow Mode ตรงนี้นะครับจะใช้สำหรับการเพิ่มรอบหรือว่าลดรอบทีละนิดทีละนิดครับสาวกพวกนักตกปลาทั้งหลายนะครับจะชอบโหมดนี้มากเพื่อที่ว่าเวลาเราต้องการเพิ่มรอบทีละห้าสิบหรือลดรอบทีละห้าสิบครับเราสามารถกดจากปุ่มนี้ได้เลยครับ ครับในแพ็กเกจของเจ้า ดี เอฟ สามร้อยยี่สิบห้า เอ ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เกจดิจิตอล เอ็ม เอฟ จี หรือว่าจะใช้แบบ เอ็ม เอฟ ดี ครับ Multi Function Display ครับเดี๋ยวเรามาดูที่เกจ เอ็ม เอฟ จี กันก่อนครับว่าเกจดิจิตอลของ Suzuki หน้าตาเป็นไงครับ ครับ หน้าตาของเกจดิจิตอล เอ็ม เอฟ จี ของ Suzuki เราครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้อารมณ์ของอนาล็อกแบบซ้ายหรือว่าจะเลือกเป็นแบบตัวเลขเป็นดิจิตอลแบบขวาก็ได้ครับ รายละเอียดในหน้าจอก็จะมีบอกความเร็วรอบเครื่อง ระดับ trim ตำแหน่งเกียร์ ความร้อนเครื่อง ครับหรือว่าลูกค้าจะต้องการติดตั้งเป็นตัว Multi Function Display ลูกค้าก็สามารถออเดอร์มาได้ครับหน้าตาของเจ้า Suzuki Multi-Function Display นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวนี้เป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วรูปลักษณ์สวยงามเรียบหรูมากเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับก็เหมือนเราเอาเกจดิจิตอลทั้งสองเกจเข้ามารวมไว้ในหน้าจอเดียวจุดเด่นของเจ้าหน้าจอนี้นะครับก็คือจะรวมข้อมูลทุกอย่างของเครื่องเอาไว้เพียงหน้าจอเดียวครับและหน้าจอเป็นทัชสกรีนครับสามารถเลือกดู อุปกรณ์ภายในได้ครับไม่ว่าจะเป็น sounder หรือจะเป็นเรดาร์สามารถใช้แค่ปลายนิ้วครับในการเลือกดูในแต่ละเมนูครับง่ายมากครับ หน้าจอครับก็จะมีข้อมูลต่างๆของเครื่องนะครับแสดงให้เห็นรอบเครื่องตำแหน่ง trim ตำแหน่งเกียร์ความร้อนเครื่องจำนวนโวลต์ของแบตครับระยะทาง speed จะโชว์ในเพียงหน้าจอเดียวครับทำให้ง่ายต่อการดูข้อมูลของเครื่องครับครับเจ้าตัวหน้าจอ Suzuki Multifunction Display นี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของ Furuno ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ เอ ไอ เอส Sounder ต่างๆนะครับสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Furuno ได้ครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือของในตลาดเราครับ ครับเจ้าตัว Suzuki Multifunction Display นะครับรองรับกับเครื่องตั้งแต่ ดี เอฟ เก้าจุดเก้า บี ขึ้นไปจนถึงเครื่อง สามร้อยยี่สิบห้า เลยครับ สามารถใช้ได้กับตั้งแต่เครื่องเล็กถึงเครื่องใหญ่ของเราเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหน้าจอ Multifunction Display ของเรา ถ้าลูกค้ามีคำถามจะต้องการถามสามารถคอมเมนต์ข้างล่างใต้โพสต์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะต้องต้องการให้เรารีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือลูกค้าต้องการที่จะเข้ามาสัมผัสถึงอุปกรณ์ของเราสามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูม โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ห้าแยกฉลองครับ จังหวัดภูเก็ตครับ ขอบคุณครับ